พาไปดูเรื่องเล่าจากเด็กชายคนหนึ่งนะคะที่มีการเขียนจดหมายถวายฎีกาต่อในหลวงรัชกาลที่ สิบ ค่ะเพื่อขอพระราชทานนะคะในการที่จะให้ความช่วยเหลือรักษาพี่ชายที่มีอาการป่วยหนัก
ค่ะ
เมื่อความทราบถึงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระเมตตารับเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ซึ่งก็สร้างความซาบซึ้งให้กับครอบครัวอ้นบุตรอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะติดตามรายละเอียดนี้ได้จากคุณสุภาวดีบุญมีค่ะ
เรื่องราวของเด็กชายอิฟรานอ้นบุตรวัยเพียง สิบสอง ขวบที่เขียนถวายฎีกาถึงในหลวงรัชกาลที่ สิบ เพื่อให้ช่วยรักษาพี่ชายน้องเรฟาดี้อ้นบุตรพี่ชายเพียงคนเดียวที่กำลังป่วยหนักซึ่งใครจะรู้ว่าจดหมายที่เขียนด้วยดินสอลงบนกระดาษธรรมดาภาษาที่ใช้ถูกกลั่นกรองออกมาจากความรู้สึกจดหมายที่มีข้อความถึงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าผมชื่อเด็กชายอิฟรานอายุ สิบสอง ปีผมอยากให้พระเจ้าอยู่หัวช่วยรักษาพี่ชายของผมพี่ชายของผมชื่อเรฟาดี้อ้นบุตรอายุ สิบสาม ปีพี่ผมเป็นมะเร็งและปอดติดเชื้อผมอยากให้พี่ผมหายและกลับมาเล่นกับผมผมมีพี่ชายคนเดียวพระเจ้าอยู่หัวช่วยผมด้วยนะครับขอบคุณครับนอกจากนี้ในกระดาษแผ่นนี้น้องอิฟรานยังได้บรรจงวาดภาพสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งปกติน้องอิฟรานเป็นคนชอบวาดรูปอยู่แล้วโดยนายอิบรอฮิมอ้นบุตรน้าชายได้นำรูปภาพของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือมาเป็นต้นแบบให้น้องอิฟรานวาดและวาดภาพพี่ชายที่นอนป่วยบนเตียงมีเครื่องช่วยหายใจระยงระยางวาดภาพจนเสร็จในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมหวังเพื่อขอให้พระองค์ทรงเมตตาและช่วยเหลือพี่ชายของตนเองให้หายเป็นปกติในเร็ววันและกลับมาวิ่งเล่นหยอกล้อสนุกสนานได้เหมือนเดิม
ความรู้สึกที่อยากจะช่วยพี่ครับ แล้วก็ พี่ผมมีพี่เพียงแค่คนเดียวครับ ผมอยากให้นายหลวงมาช่วยครับ เพราะว่าไม่มีที่พึ่งแล้วครับเห็นในข่าวหลายข่าวครับว่าพระองค์ท่านเดินทางไปช่วยคนบุคคลหลายคนครับในประเทศ
จดหมายฉบับนี้นายอิบรอฮิมน้าชายได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับน้องอิฟรานว่าจะนำไปส่งให้ที่ไปรษณีย์หาดใหญ่จ่าหน้าซองถึงสำนักงานราชเลขาธิการสำนักพระราชวังเพื่อส่งต่อความปรารถนาเพียงครั้งเดียวในชีวิตไปถึงพระองค์ท่านแต่แล้วปาฏิหาริย์มีจริงเมื่อคุณอิบรอฮิมออกจากที่ว่าการไปรษณีย์หาดใหญ่มายังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เพียงไม่นานครอบครัวอ้นบุตรถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เมื่อทราบว่าทางคุณหมอเจ้าของไข้กำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับทางสำนักพระราชวังคือทีมแพทย์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเรื่องราวของน้องอิฟรานได้ทราบถึงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วและได้รับน้องเรฟาดี้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์สร้างความซาบซึ้งให้กับครอบครัวอ้นบุตรในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
อยากจะขอบคุณพระองค์ท่าน แทนทุกคนในตระกูลเราเลยนะครับตระกูลอ้นบุตร ที่พระองค์ท่าน มองเห็นเราทั้งที่เรา ไม่เคยมีโอกาสแม้กระทั่งไปยืนเข้าเฝ้าเลยอะไรเงี้ยครับ แต่ท่านก็ ท่านก็ส่งความช่วยเหลือมาถึงเราได้อย่างเงี้ย ตอนนี้ ทั้งบ้านมีกำลังใจมากเลยครับ ตอนนี้ก็รอแค่ว่า น้องฟาดี้จะ ลุกขึ้นมาสู้แล้วก็กลับมาเล่นกับ น้องเขาได้วันไหนอะไรเงี้ยนะฮะ
ดีใจครับตื้นตัน ไม่เคยคิดเลยครับว่าจะได้ ขอบคุณพระองค์ท่านครับที่ เมตตาประชาชนชาวไทยครับขอบคุณครับ
ไม่ต่างจากนายสมาร์ทอ้นบุตร คุณพ่อของน้องเรฟาดี้และน้องอิฟราน ที่รู้สึกตื้นตันใจ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งทำให้ตนและครอบครัว รู้สึกมีความหวังว่าลูกชายของตนจะต้องหายกลับมาเป็นเด็กขยัน เรียบร้อย ขี้เล่นดังเดิม
ต้องขอบคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ที่ให้ลูกผมอย่างสูง อยากให้เขารับรู้ ว่า ตอนนี้ เขาเป็นคนไข้ของในหลวงแล้วนะ มีความหวังมาก ไม่เคยหมดหวัง
ด้านอาการภาพรวมของน้องเรฟาดี้ ทางคุณหมอเจ้าของไข้ยังคงเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิด มุ่งเน้นการรักษาตามอาการ เมื่อมีกระแสรับสั่งให้ดูแลรักษาน้องเรฟาดี้อย่างดีที่สุด ควบคู่ไปกับการให้ข้อมูลการรักษาแก่ญาติ ทางคุณหมอน้อมรับพระกระแสรับสั่ง
เราก็ดูแลตามมาตรฐานที่เราดูแลแล้วก็ให้ให้การเฝ้าระวังอย่างเต็มที่ครับ อันนี้เป็นนโยบายของคณะแพทย์แล้วก็ของบุคลากรคณะแพทยศาสตร์ทุกท่านอยู่แล้วครับผม
ในฐานะของแพทย์เนี่ยเราก็ดูแลรักษาคนไข้ทุกคนอย่างเต็มที่แล้วนะคะ ก็ยิ่งซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ ที่ท่านทรงมีให้กับน้องผู้ป่วยที่ แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลเนาะค่ะ ก็ยิ่งซาบซึ้งมากขึ้นค่ะ
จะเห็นว่าทุกอนูของประเทศไทย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ทรงทอดพระเนตรถึงความเดือดร้อน ทรงห่วงใยประสบนิกรของพระองค์อยู่เสมอ เป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจนถึงความแน่วแน่ ซึ่งได้ทรงตระหนักในหน้าที่พระมหากษัตริย์ของพระองค์ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ไม่ทรงทิ้งประชาชน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ สุริยานกแก้วถ่ายภาพ สุภาวดีบุญมี ทีมข่าว เอ็น บี ที สงขลา รายงาน